ไม่นะ นี่มันอะไรกัน ไหนว่าโทชิโร่แล้วตัวขาวล่ะ อุนมาได้ยังไง เอาเลยครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม BLEACH เทพมรณะชีวิตนิรันดร์น้องๆหลายคนถามนะครับผมว่าพี่เติมแพ็คไหนดีถึงจะคุ้มและเติมจากไหนถึงจะประหยัดที่สุดนะครับในวันนี้นะครับพี่มีร้านเติมเกมมาแนะนำนะครับผมนั่นก็คือร้านเติมเกม Over Top Up นะครับผมร้านเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัย ทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และอย่างหนึ่งครับทางร้านจะมีโปรโมชั่นดีๆมาเสมอนะครับใครที่สนใจอยากเติมนะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับผมใน part นี้นะครับผมเราก็จะมาทำการรีวิวเจ้าตัวละครอุนคิโอร่า V1 นะครับซึ่งบอกเลยว่าเป็นการโดนแกงครั้งใหญ่ของเซิร์ฟเวอร์ไทยกันเลยทีเดียวนะครับเกี่ยวกับการ patch ที่เราได้ทำการอ้างอิงจาก global มาตั้งนานนะครับไปไกลว่า อุนคิโอร่าโผล่มายังไงเนี่ยนะครับถ้าเอาจริงๆจากไทม์ไลน์นะครับก็คือมันจะเป็นโทชิโร่โกขาว ตู้อาวุธชุนซุยแล้วก็ปู่ยามาโตะถึงจะมีอุนคิโอร่ามานะครับแต่นี่คือการแหวกทุกกฎเกณฑ์หรือว่าฉีกทุกกฎที่มีมาไม่แปลกครับนี่คือเซิร์ฟเวอร์ไทยนั่นเองนะฮะตัวต่อไปนี่เตรียมตัวให้ดีนะครับอาจจะเป็นตัวที่คุณคาดไม่ถึง <laughs> โอเคไหนๆก็เข้ามาแล้วนะครับเราก็ทำการสุ่มกันมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมอยู่ในหน้าต่างการอัญเชิญเนาะ ผมสุ่มมาทั้งหมดผมปั้นแค่2ดาวนะครับเพราะว่ารู้สึกว่า มันยังไม่ใช่ตัวละครที่ต้องการสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่า ตัวละครเนี้ยมันมีข้อดียังไงนะครับแล้วความสามารถเขาเป็นแบบไหนนะครับ อันดับแรกนะฮะเดี๋ยวเราไปดูทางด้านต่างของ skill กันก่อน
何も問うな。
อุนคิโอร่านะครับอยู่ในสังกัดของหงแดงนะครับผมนี่หงแดงผมปั้นเป็นกรอบทองแล้วเนาะแล้วก็พลังวิญญาณอยู่ที่
何も語るな。あらゆる権利はお前にない。
24,000 นะครับการอัพ status ประมาณนี้นะครับอัพดาว1อันปลุกตื่น1อันนะครับผมเป็นของชุดเนาะเพิ่ม HP นะครับผมส่วน skill ของเขานะครับ skill แรกก็คือแทงทะลวงต่อเนื่องนะครับเป็นการสร้าง damage ใส่ศัตรูนะครับเดี่ยวฟื้นฟู fury เท่ากับ 15% ของ SP ที่สูญเสียไปนะครับและเพิ่มลดเอฟเฟกต์ 75% ต่อเนื่อง 1 รอบนะครับ ส่วน skill ที่ 2 ครับ Fury Attack จะเป็นของชื่อ skill ของว่า Zero จะเป็นการสร้าง damage ใส่ศัตรู 1 แถวนะครับฟื้นฟู SP เท่ากับ 20% ของ SP ที่ตนเองสูญเสียไปนะครับทำให้เป้าหมายติดเผาไหม้ต่อเนื่อง 2 รอบนะครับแล้วก็ทุกตนมีผล dodge 1 ชั้นนะครับสร้าง damage เพิ่มเติม 3% และหลังจากการปลุกตื่นนะฮะเราจะสร้าง damage เพิ่มเติมฟื้นฟู SP เพิ่มเติมแล้วก็เพิ่มอัตราลด damage ให้กับพันธมิตรแถวหน้านะครับ dodge ในที่นี้นะครับจะประกอบไปด้วยของผลของการเลือดไหลเผาไหม้แล้วก็ติดพิษนะครับผม ส่วนในกรณี4ดาวนะครับจะเพิ่ม skill พิเศษนะครับหรือว่า Solita Vista นะครับก็คือไอ้ดวงตาบนหัวนะครับตัวละครถ้าเราสังเกตนะมันจะมีดวงตาขึ้นมาบนหัวตัวละครไอ้ดวงตานี้นะครับผมมันจะคือว่าตัวละครไหนครับ ในทีมฝั่งตรงข้ามนะมีดวงตาเนี่ยบนหัวเมื่อไหร่นะครับจะสร้าง damage เพิ่มเติม 10% ครับแล้วก็การฟื้นฟู SP เท่ากับ 2.5% ของ SP สูงสุด ของตนเองนะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะส่วนผล dot นะครับก็คือจะเพิ่มขึ้นมันเหมาะสำหรับการลงกับทีมที่มีสถานะเลือดไหลเผาไหม้แล้วก็ติดพิษครับมันจะทำให้ผล dot เนี่ยเพิ่มขึ้น ของการเริ่มของแต่ละรอบนะครับแล้วก็ยิ่งจะมีเครื่องหมายด้วยแล้วตัวละครที่มีเครื่องหมายขึ้นมาถ้าติดสถานะใดสถานะหนึ่งไปอ่ะค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเผาไหม้เลือดไหลแล้วก็ติดพิษตามที่เขากำหนดไปนะครับผมส่วนโซตัวละครที่แนะนำนะครับที่ผมไปทำการดูมานะครับก็มีโซที่แนะนำอยู่นะครับนั่นก็คือโซต่อสู้จิตใจนะครับอย่างที่ผมใส่อยู่ตรงนี้นะครับก็คือว่าจะเพิ่ม def 600นะครับอัตราบล็อกแล้วก็อัตราลด damage นะครับเพราะว่ามันอยู่สังกัดของสายแท้งเนาะเราก็ต้องหาพวกนี้มาช่วยได้เหมือนกันส่วนโซที่2ครับก็จะเป็นโซต่อสู้ระแวงโซต่อสู้ระแวงครับจะเป็นเจ้าตัวแมวนี่นะครับคือจะเพิ่ม SP แล้วก็ damage ที่ได้รับ ทั้งหมดนะครับลดลง 5% นะครับยิ่งจะเป็นกรอบทองก็จะได้รับลดมากขึ้นนะครับและโซสุดท้ายครับก็จะเป็นโซ heal นะครับ เพราะว่ามันจะมีการฟื้นฟู damage สุดท้ายนะครับผมก็คือผลการรักษาให้มันดีขึ้นเพราะว่า skill ของอุนคิโอร่านะครับไม่ว่าจะเป็นการตี combo หรือว่า Fury Attack จะเป็นการเกี่ยวกับเลือดเนาะแล้วก็สามารถฟื้นฟูเลือดให้เราได้ก็เหมาะที่สำหรับจะเอาพวกโซพวก heal มาช่วยก็ได้นะครับถ้าใครจะเล่นแบบเป็นโซ heal นะครับหรือว่าจะใครจะเป็นแบบตัวยืนตัวลายมีบล็อกมีลด damage ก็ได้เช่นเดียวกันก็จะมี3โซประเภทนี้ที่แนะนำส่วนใครจะเอาโซอื่นมาใส่ได้ก็แล้วแต่เราเลยนะครับผม โอเคส่วนตัวละครประเภทนี้นะครับผมมองดูแล้วนะครับถ้าจะให้ดีเอาเข้าทีมประมาณ4ดาวครับเหมาะสำหรับการเล่นทีมพวกสายสถานะเลือดไหลเผาไหม้แล้วก็ติดพิษให้มันรุนแรงมากขึ้นและอย่างหนึ่งครับเป็นตัวละครที่ติด meta ด้วย meta ในที่นี้ครับผมว่าน่าจะเป็น meta ในการลงศึกแย่งชิงเคบาจินะครับแบบ 1-1 เพราะว่ามันโกงจริงๆนะอารมณ์พอๆกับชุนซุยแต่มันโกงกว่าตรงที่ว่าชุนซุยมันต้อง4ดาวใช่ไหมถึงสามารถเด้งเลือดได้แต่เนี่ยคือ skill ธรรมดาแล้วก็ ulti เด้งเลือดได้หมดเลยนะครับยิ่งถ้าเป็น4ดาวมีสถานะ dot ขึ้นมายิ่งแบบ1-1อ่ะ dot มันก็ติดกับไอตัวนั้นแน่นอนอยู่แล้วครับทำให้สถานะมันรุนแรงมากขึ้นเราก็เลยว่าเดี๋ยวเราจะไปทำการลงศึกแย่งชิงเคบาจินะครับแบบ 1-1 นะ แบบ 1-1 นะครับผม โดยที่เราจะเอาประมาณนี้แหละแล้วเอาตัวละครที่ใกล้เคียงกันแล้วมาดูกันนะครับว่าใครจะอยู่ใครจะไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปทำการหาคู่ต่อสู้กันเลยนะครับ คุณไปลองสนามหน่อยนะครับว่าจะเป็นแนวไหน <laughs> เอามาลองหน่อยเอามาลองหน่อย ไปไอ้นี่ยังอัพอุ่นไม่สุดนะประมาณ2ดาวกรอบส้มก็จริงแต่อาวุธยังเป็นกรอบม่วงอยู่ มาดูกันแบบหนึ่ง นี่ก็มีการเด้งเลือดแต่ก็ยังไม่แรงเท่าไหร่นะ น่าจะเด้งแรงๆจริงๆพี่ว่าน่าจะเป็นประมาณ4ดาวน่าจะเด้งแรง ผมกลับมาแล้วไปทำการบ้านมาโอ้สวัสดีครับ เจนจิต้องใช้กี่หยกครับ บอกยากครับผมบางคนก็สุ่มมาเยอะนะ บางคนก็ต้องสุ่มเยอะอันนี้บอกยากเหมือนกันนะครับ แล้วแต่ จะสังเกตว่าต่างฝ่ายต่างตีสลับกันไปสลับกันมานะครับเด้งเลือดไปเด้งเลือดมานะครับสุดท้ายใครเลือดเยอะกว่าก็จะเป็นฝ่ายชนะไปนะครับผมโอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการลงศึกแย่งชิงเคมาจินะครับสรุปสุดท้ายครับผมตัวละครอุนคิโอร่าควรมีในทีมไหมเพราะว่าใครที่จะเอาอุนคิโอร่า V2 นะครับผมมันจะมีเรื่องตรงของที่เป็นค่าความสัมพันธ์นะครับตรงส่วนนี้ด้วยนะครับจะมีของอุนคิโอร่า V2 แล้วก็ อิจิโกะฮอลโลนะครับมันจะมีค่าความสัมพันธ์ของตัวละคร2ตัวนี้จึงเป็นข้อบังคับครับที่เราควรมีอารมณ์เหมือนเราต้องมีชุนซุยเพื่อที่จะปลดค่าความสัมพันธ์กับปู่ยามาโมโตะแล้วก็และปู่ยามาโมโตะนะครับนั่นเองนะฮะก็ควรมีครับประมาณ2ดาวก็ได้ครับแต่ถ้าตัวละครเนี้ยเป็นตัวละครอวยของใครหลายๆคนนะครับก็สามารถปั้นสุดตามที่เราต้องการได้นะครับแต่อย่างน้อยครับควรมีในทีมแน่นอนนะครับผมแต่ถ้าไม่ทันจริงๆก็สามารถข้ามได้เหมือนกันเดี๋ยวจะกลับมาใหม่ในรูปของตู้อาวุธอีกรอบเหมือนกันทุกตัวครับจะวนกลับมาใหม่ในตู้อาวุธนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดตรงไหนไปก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมได้แล้วก็ขอประทานอภัยกันด้วยนะครับใครชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยละกันแล้วไว้เจอกันใน part ต่อไปนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ